ห้องวัฒนธรรมสมัยสุโขทัยถึงสมัยอยุธยา ได้จัดแสดงเรื่องราวของจังหวัดราชบุรี ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 18 ถึง 24 จากหลักฐานชื่อเมืองราชบุรีที่ปรากฏในศิลาจารึกสมัยสุโขทัย ราชบุรีเป็นเมืองท่า เมืองหน้าด่าน และเมืองในพระราชอาณาเขตของอาณาจักรสุโขทัย ต่อมาสมัยอยุธยา ราชบุรียังคงเป็นเมืองท่า และเมืองบนเส้นทางเดินทัพ ห้องนี้หลักฐานศิลปกรรมสมัยอยุธยาได้แก่ พระพุทธรูปหินทราย พบที่เจดีย์หัก ใบเสมาหินทราย พบที่วัดหลุมดิน โดยปักอยู่รอบโบสถ์เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ นอกจากนั้นจัดแสดงเครื่องถ้วยจีนและเวียดนาม เครื่องสังคโลกที่ใช้บรรจุกระดูก และฝังไว้ที่ฐานโบราณสถานภายในวัดมหาธาตุราชบุรี และภาชนะดินเผาที่ผลิตบริเวณบ้านโคกหม้อ เป็นภาชนะดินเผาเนื้อดินสำหรับใช้งานในชีวิตประจำวันประเภท หม้อถนน หม้อตาล หม้อแกง หม้อข้าว ตลอดจนส่งไปจำหน่ายยังเมืองที่อยู่ใกล้เคียงอีกด้วย